<laughs> สภาพของน้ำนะครับ รถขี่เข้ามาไม่ได้แล้วครับ เต็มคันนาแล้วครับทีนี้ โอ้โหครับ การระบายน้ำของเรา โอ้สุดยอดครับเมื่อวานนี้น้ำมันจะลดอยู่แล้วนะครับเนี่ย นะ พอมาเจอแบบนี้ โอ้ยนะครับเมื่อคืนนี้ก็ กระหน่ำลงมาอย่างรุนแรงนะครับดู บรรยากาศครับก้อนเมฆเต็มท้องฟ้าตั้งแต่เช้านะครับ บรรยากาศ 5-6 โมงเช้านะครับเนี่ย ดูครับ เอาละครับเรา จะบริหารน้ำกันทันท่วงทีกันหรือไม่นะครับ โอ้โห น้ำเยอะจริงๆครับ นี่แหละเขาเรียกว่าถึงสภาพที่ต้องพบต้องเจอกับการ ทำนาครับ ครับ กล้าที่จะดำมันก็จะได้ไหมเนี่ยนะครับ กล้าที่เราจะดำมันจะได้ไหมนะครับ สำหรับข้าวเหนียวของเราโอ้ย นะครับ เนี่ยงานที่เรา ทำเอาไว้เผื่อจะได้กล้า ก็โดน ท่วมซะแบบนี้นะครับดู เต็มทุ่งนะครับ ข้าวที่กำลังคือเกิดมันจะรอดของเราไหมนะครับ โอ้นะครับ นี่แหละคือสภาพที่ เราต้อง ทำการกันหรือเปล่านะครับ เพื่อจะหลบหนีเพื่อจะหลีกเลี่ยงนะครับ ต้องขุดคันนาเพิ่มหรือเปล่าเนี่ยนะครับ ต้องเพิ่มการ นี่หรือเปล่านะครับ สภาพของมันที่พบที่เจอแบบนี้ มันก็ อาจจะ รุนแรงไปหน่อยนะครับ ที่เราจะต้องพบต้องเจอเนาะ อุ้ยมีปลาด้วยเนี่ยตัวใหญ่นั่นน่ะปลาตัวนั้นน่ะ ปลาอะไรเนี่ย เห็นไหมครับ กำลังวิ่งกระฉูดเลย กำลังวิ่งอ่ะ ปลาอะไรเอ่ย ปลาอะไรเอ่ยนะครับ แต่ยังไม่สนไปปลาครับเพราะว่า น้ำของเรามัน รุนแรงซะเหลือเกิน วันนี้จะได้หนีจากทุ่งนาไหมเนี่ยแบบนี้นะครับ น้ำมันมาแรงเกินครับโอ้โห ดูครับ โอ้โห ครับ เมื่อวานนี้ตอนเย็นน้ำก็จะลดแล้วใช่ไหม แต่ตอนนี้ <laughs> น้ำมันรุนแรงกว่าเดิมแล้วอู้หนุนปลาตัวหนึ่งครับ ต้องแหมาหว่านหรือเปล่าเนี่ย แต่ข้าวที่เรากำลังหว่านนี่สิถ้าเอาแหมาหว่านเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย <laughs> เนาะเรา โอ้ยนะครับ เมื่อวานนี้พอดีนะครับงานเนี้ย กับ ข้าวกับที่เราหว่านเอาไว้ใช่ไหมแต่ว่า ไม่เห็นข้าวเลยเนี่ยยังไงเนี่ยนะครับ น้ำมันแรงเกินนะครับแบบนี้ โอ้ย ไม่ยอม งดเว้นให้เราเลยเหรอเนี่ย งดมาเถอะนะครับ เราจะได้หว่านใหม่กันหรือเปล่าข้าวนะครับถ้าน้ำมาแรงอย่างเงี้ย มันก็จะรุนแรงเกินจนทำอะไรไม่ได้นะครับเนี่ยแบบนี้ ครับ น้ำ ที่โดนมา โอ้อันตรายครับแบบนี้ การต่อสู้ยามเช้าของเรา ของชาวนาเรานะครับ มันก็ต้องเจอนะครับกับสภาพ น้ำเต็มทุ่งนะครับน้ำเต็มทุ่งน้ำเต็มทุ่งโอ้มีปลาหลายตัวเนี่ย ขึ้นอยู่แถวเนี้ยมีปลาหลายตัวเนี่ย เราไม่ค่อยสนใจหรอก งานนี้ ดูสิ เมื่อวานนี้ยังพอดีวันนี้จะอันตรายเข้าไปแล้วนะครับแบบนี้ โอ้โห น้ำเต็มทุ่งครับวันนี้น้ำเต็มทุ่งครับ ปัญหาคือการระบายมันจะทันไหมถ้าตกต่อเนื่องก็จะยุ่งยากกันหน่อยนะครับถ้า ไม่ต่อเนื่องก็โอเคนะครับ กับสภาพอากาศ ปีนี้ฝนดีฝนดีครับพี่น้องนะครับ ฝนดีกันเหลือเกินนะครับ ดูสิ งานนี้เมื่อวานที่ถ่ายเห็นต้นข้าวนะครับ แต่วันนี้ <laughs> ไม่เห็นแล้วครับ เห็นเล็กๆน้อยๆบางๆครับ โอ้โห ทำไงกันเนี่ย ต้องระบายน้ำนะเนี่ยแบบเนี้ยครับ ไม่ไหว สงสัยต้อง งมสร้างกันสักเล็กน้อยแล้วครับแบบนี้ การที่ พบเจอปัญหาของมัน เนาะ สุดยอดครับ